ได้ รวมถึงส่งเสริมการตลาดด้านการท่องเที่ยว การจัดนิทรรศการแบบกระจายที่ผู้ชมลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ให้เป็นที่รู้จัก
3 2 1นะครับก็ถือว่าวันนี้นะครับพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมนะครับของอำเภอสทิงพระก็ได้ทำพิธีเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวจะ
นี่ครับ การท่องเที่ยวตามรอยหลวงบ้านเกิดของทวดครับอันนี้เป็นโปรแกรมของการท่องเที่ยว
จะยากขนาดไหนนะครับแล้วก็เวลาเขาพิมพ์เป็นพระเครื่องอะไรแบบนี้นะครับท่านสามารถทำกิจกรรมได้ นะครับสำหรับชุดรำพรานนะครับจะเป็นชุดก่อนพิธีเปิด ของปัจจัยสนับสนุนนะครับให้กับชุดการแสดงนะครับ บนเวทีนะครับ นะครับแล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับขออนุญาตทางท่านนายอำเภอได้อยู่ต่อบนเวทีนะครับเพื่อทำพิธีเปิดนะครับนาย นะครับ ก็น้องๆลงทางนี้ดีกว่าครับ เป็นการกล่าวรายงานความเป็นมาและก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานนะครับขออนุญาตเรียนเชิญอำเภอสทิงพระเป็นผู้กล่าวรายงานนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
การที่เราเปิด วัดต้นเลียบเป็นจุด เริ่มต้นของโครงการ ก็เพื่อที่จะให้ เริ่มต้นจากการเดินตามรอยหลวงปู่ทวด ได้มานมัสการถึง ความมั่นคงความเป็นฐานรากนะครับ หลังจากนั้นก็จะ มีการเรียนรู้ในฐานต่างๆ วันนี้เราจัดถึง 10 ฐานนะครับ ที่จะให้นักท่องเที่ยวได้มีการทดลอง ได้มาเรียนรู้มาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน และมาทดลองทำดูนะครับว่าภูมิปัญญาเหล่านี้ที่มีการคิดขึ้นมาตั้งแต่โบราณเนี่ย ก็เป็นภูมิปัญญาที่สร้าง ความมั่นคงทางอาหาร สร้างวัฒนธรรมประเพณี ที่สำคัญก็คือสามารถที่จะทำให้ลูกหลาน ของพวกเราชาวสทิงพระได้มีโอกาส ได้เรียนรู้ได้พัฒนาชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ในช่วงของการท่องเที่ยวนะคะในช่วงที่ยังมีสถานการณ์โควิดอยู่นะคะเราก็จะมีการนะคะกำหนดปริมาณนักท่องเที่ยวนะคะต่อเที่ยวให้มีปริมาณที่เหมาะสมนะคะแล้วก็ใช้มาตรการ รักษาความปลอดภัยตามมาตรการของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดค่ะ